โอ้ยขนลุก ใช้คำว่า น่าจะใส่เป็นโจงกระเบนสีแดงว่าสีอะไรไม่รู้ว่ามันน่าจะเก่าอะนะ เออแต่ถามว่าเห็นเป็นเสื้อขาวไหมเออไม่ใช่เป็นเสื้อขาวไม่ใช่ไม่เขาเป็นอะไรอะพาดผ้าขาวผ้าขาว เขาพาดผ้าขาวที่หน้าอกนะไม่ใช่ใส่เสื้อดำ อืม ผมจะเป็นผม อารมณ์เหมือนผมไม่มวยอะจริงๆมันก็มวยนะแต่ด้วยความแบบมันรุงรังอะไรนู่นนี่นั่นอะเออก็เลยกลายเป็นไม่มวน ใช่ร้องไห้อยู่แล้วนางอยากเล่าเรื่องของเรื่องคือ นางอยากเล่านางว่านางทรมาน เออคือเรื่องของเรื่อง พอเรื่องของเรื่องพอพูดว่าลูกตาสีมันจะรู้ได้ไงว่ามันมีตั้งหลายคน เขาก็บอกว่าเขาก็เลยให้เห็นรูป ว่าให้ต้าเหนิงอ่ะต้าเหนิงให้ต้าเหนิงไปบอกแล้วเวลาทำบุญอ่ะให้นึกถึงคนสภาพนี้ อืม เนี่ยติดอยู่ใต้ดินเนี่ยติดอยู่ใต้ดินติดอยู่ใต้ดินแล้วเหมือนแบบไม่มีใครอะไรวะไม่มีใครแบบลืมอ่ะใช้คำว่าลืมเลยอ่ะอืม เนี่ยเขาสภาพนี้ใช่ใช่ใช่เป็นผ้าคาดอกสีขาวแต่ในจริงๆที่เห็นก็ไม่ขาวแล้วนะมันอยู่ใต้ดินอะเนาะ เออแล้วก็จริงๆเป็นสีแดงกับอะไรวะโจงกระเบนสีแดงไม่ได้ใส่รองเท้า เออแต่ตอนนี้มันก็ไม่แดงแล้วแหละขาวมันก็ไม่ขาวแล้ว แล้วก็ผม จริงๆเขาเป็นคนผมมวย จงลงกำๆประมาณนั้นละมั้งเออเริ่มสั่น จริงๆเขาเป็นคนแบบคนสมัยก่อนผมยาวมวยอ่ะแต่ตอนเนี้ยก็คืออารมณ์โดนก้อนผมเพราะทำผิด อารมณ์ตอนแรกก็เหมือนว่าจะขังไว้ไม่กี่วันแล้วก็จะประจานแต่เผอิญว่าไม่ทันได้ประจานขังนางแล้วก็ลืมตายไปก่อน จริงๆไม่ใช่10 ปีหรือเปล่าวะ ใช้คำว่าติดอยู่นั่นน่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละแล้วลมแบบไม่มีข้าวไม่มีน้ำอ่ะเหมือนแห้งตายอ่ะเออใช้คำว่าขัง2 อาทิตย์2 อาทิตย์ตายแล้ว เขาเหมือนพ่อแม่เอาตัวมาขายเอาเงินอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็มีลูกก็มาก็ลูกก็อยู่มันเหมือนนางเข้ามาใหม่อะไรใหม่แต่แบบแต่คนมันลืมอ่ะแต่คน มันไม่รู้จักอ่ะด้วยคำว่าข้าทาสบริวารมันเยอะ เออก็เลยแบบลืมคนนี้อ่ะแบบลืมสนิทอ่ะ กูเป็นทาสด้วยเหรอเนี่ยเออเป็นทาส <laughs> เออ ก็บอกเขาบอกว่าโอ้จะร้องไห้เขาบอกว่า ถ้ายังไงก็รีบทำให้น้อยหน่อยหนูอยากไปเกิด แต่อย่าลืมบอกว่าหนูเป็นน้อยชื่ออะไรนะลูกตาสี แม่ชื่อมา เขาบอกว่าแม่เขาชื่อมา เออ ก็ให้เขียนไปว่าชื่อน้อยลูกตาสียายมา ใช่ลูกตาสียายมา เขาบอกว่า เขาบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ เขาอยากจริงๆอ่ะเขาอยากให้ก่อนเดือนเมษา เออเขาบอกว่าอยากให้พี่อ่ะทำก่อนเดือนเมษา ก็คือน่าจะก่อนสงกรานต์อ่ะเออ เหมือนหนูรอมานานแล้ว อืม ใช่ ก่อนเมษาเมษานี่คืออะไร ปีใหม่ไทยเนาะเอออารมณ์ประมาณนั้น หนูใช้คำว่าหนูอะอโหสิกรรมให้ตลอดนะใช้คำว่าหนูรู้ว่าหนูผิดหนูขอโทษหนูอโหสิกรรมตั้งแต่หนูยังไม่ตาย จนถึงตอนหนูตายหนูก็ยังขออโหสิกรรมอยู่แต่เหมือนว่ามันไม่มีใครได้ยินหนูเลย ตายมันก็เลยไม่มีใครรู้เพราะว่าพ่อเขาก็เหมือนหายไปแม่เขาก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าค่า ช่วงเดินทางมั้งพ่อแม่มันตายมั้งเออแล้วมันก็เลยตามคนอื่นมาแล้วก็นาย เขาเรียกว่าอะไรท่านขุนเจ้าพระยาอะไรเนี่ยเขาก็เอามาเลี้ยงเออแต่ด้วยความที่แบบว่าเราด้วยความเป็นเด็กเราไม่รู้เราก็เหมือนไปหยิบจับเขาแล้วเขาว่าเราจะขโมย เออเขาก็เลยเอาเราไปเขาเอาเราไปก้อนผมแล้วเขาก็จะเอาเราไปประจานเสร็จแล้วเขาก็จับเราขังคุกตอนแรกนายบอกว่านายจะขังเราไว้1 อาทิตย์ แล้วก็นายลืม หนูก็ขอโทษหนูก็ขอโทษนายตลอดเลยขอโทษหนูขอโทษหนูขออโหสิกรรมตลอดเลยแต่มันไม่มีใครได้ยินหนูเลยเพราะว่ามันอยู่ในใต้ดิน มันมืดแล้วก็แคบ แล้วก็แฉะ หนาว นางหนาว เออนางก็บอกว่าน้องขอโทษนางรู้สึกผิดแล้วนางขอโทษนางสำนึกแล้ว เออแต่ก็ไม่มีใครได้ยินหนูหิวข้าวหนูหนาว หนูหิวข้าวหนูหนาวหนูเรียกแล้วไม่มีใครได้ยินหนูเลย ก็เลยจะบอกนายว่า หนูยกโทษทุกอย่างให้นายหมดเลย แล้ว ขอให้นายบวชให้หนูหน่อยหนูจะได้ไปเกิด หนูเจ็บตรงขาที่ใช่หนูเจ็บตรงขาที่เดียวเพราะนายเอาเหล็ก เพราะนายเอาเหล็กมารัดขาหนูไว้ จริงๆหนูก็ไม่หนีไปไหนเพราะว่าหนูก็ไม่รู้จะไปไหน หนูขอโทษ บอกนายว่าหนูขอโทษ หนูอโหสิกรรมให้ ขอนายช่วยบวชให้หนูหน่อย หนูแค่อยากไปเกิด เออ แป๊บหนึ่งนะ <sighs> เอาออกก่อน ไป พอละ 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 สิ่งเยอะเกินไปละ กูก็หนาวไปด้วยแล้วเนี่ย เคยัง เออ ไม่รู้เขา อันนี้ไม่รู้ สั่งงานเยอะ สั่งงานแยะอะไรไม่รู้อะ แต่ลืมคนอะ แต่ลืมจริง โอ้โห ตาหนึ่งเอ้ย ไม่อยากจะพูด ร้องไห้แล้วเนี่ย โอเค ขอบคุณค่ะ <sighs> ไป จบ